สวัสดีครับพบกับวัยรุ่นกระโปงหมาเหมือนเดิม ตอนนี้เมื่อนี้ครับมาเฮามาเห็นยังอีกนี่มื่อนี้
มาลักปลาสายจากของครับ
มาคักจะฟัง
ลักปลาสายจากของ
เฮาอยู่พื้นที่สีใดนี่
พื้นที่ที่เขียวครับผม
เขียวตัวเบิ่งเพียงคุณล่ะ
อืมนี่ได้ไงนี่ได้ไง
เบิ่งมีหญ้าเต็มสายอยู่ผักบุ้ง
โอ้ย
ครับมุงเต็มเลย
เออ เสียตีกะ
เออป่า
นุ่มบอยเสียตีเอ้ยโอ้เสียตีของใหญ่เหรอวะว่าไดว่าไดว่าไดไทยลงรางว่าไดว่าไดวะโอ้ของใหญ่แห้ง
ของไงหัวโอ้ยตายตาย
ว่าไดเอ้ย เส้นเสือแบบนี้
ลุ่งกันอะไรเนาะ
เออ ลง โอ้ยอันตรายเหรอ
ซ้ำแหซ้ำแหซ้ำแห
ทำแห
ซ้ำแหเลย
เออไปไปไปบ้านสีบ้าน
เออซ้ำแหเลย
สีบ้านทางไหนน่ะไอ้บ้านน้องหัน เล่นขนาดแค่เดียว ฝาฝาแบบบีเฟิร์สเฟอร์รี่
เมื่อดีอีก
บางคนได้ถามหาว่าอ้วนโกโกว่าไปใส่ครับไอ้มันอยู่กลุ่มเสี่ยงโควิดครับผมให้กักมันกักตัวอยู่
ซ้ำแหซ้ำแห
จักจักมือวะเขากักตัวมันกักตัว
สี่สี่หมื่น
สิบสี่มือสิบสี่มือครับ
ตอนนี้เป็นโรคโควิดอยู่
อืมผมไม่กักตัวเพราะแม่มันติดครับ <laughs> ผมไม่
เนี่ย
โอ้ยไปเลยเอาเอาเอาฉลากแขนทั้งพุ่นอันนี้น้ำแร่วะเนี่ย
เนี่ยเอาแค่จากเมืองไทย
ไอ้
นี่ครับบุ้งนี่ครับ
ผักบุ้งก็มีครับโอ้ยเสียตีเก็บไป
ครับบุ้งนี่ครับ เย็บไป
กินแล้วกินกับสมตำเขา
กินกับก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยว
แมนเย็บก๋วยเตี๋ยว
สมตำตัวพุ่นอ่ะต้นบกฮุงเขาก็มีพุ่นนะเอาไปตำเอา
ผมบอก
เนี่ยนะเมือด
งงเลย
นี่สวนนี้ผมว่า
นี่ไอแม่กูแน่มาเลย
เฮ้ยบอกไอ้แล้วลุง
ไอ้มือ
แม่ด้วย
มือขึ้นในโลกลงตัวอย่างอีพีเก่าไปเป็นไดความรู้สึก
โอ้เสียง
เขาว่าคอมเมนต์นะ
กระแสตอบรับรุนแรงเหลือเกิน
กำลังมาเว้ยกระแสตอบรับได้เขาว่าคอมเมนต์ผมไหม
เราของปากความอยากกับผมมี คิดอยากเอายังกับโอ้ยปวดหัว มันเกิดขึ้นเร็วมาก
เนอะ
เร็วเร็ว
อะไร
ถึงน้ำ
เอาเอาเอา
โอ้
ยกไปมันน่ะ
ยุ่งแล้ว
ยกอีก
หาน้ำไหมนะ
ยกอีกยกอีก
ยุ่งมาดิ นอกตายตัว
บ่นะโอ้ยตายไปเลยโอ้ยง่ายครับคือวะธรรมดาตัวนี้
ซ้ำเหี้ยหมดแล้วเห็นเหี้ยเห็นแหวเนี่ย
เห็นไหม
เฮ้ย
ตีนไงตีนไง ตีนไง
ร่วม เอาแม่
นี่คิดยากเลยมันนี่
นอนเหี้ย
เอาเป็น
ลงไปลงไป แม่มันนั่นตาแดงยางเสียเสียตีกู เสียเสาเสียสายหลอดมันน้องมึง
เป็นอะไรยังแบบพี่ไม่มา
เห็นมุมแรงอย่างเนื้อเท้า
มึงเป็นยังไง พาสงการมากัน
จังวะ จังไอ้หูจังหอดหอดวะ
ถ้าฮอดได้กินเขาไม่เด้อล่ะ
เออ
ถ้ามุมแรงไปก็ได้กินเขาไม่แท้ละ
โอ้หน้ากูไหลอยู่ ฮะ
โดนบวชปีใหม่หมดละ
ขอพูดดิ
ปีใหม่เว้ย
ฮะ
เอาตรงการกับพ่อละ
ประกาศ
แต่ว่าหน้าฮะหน้ากูไหลอยู่
ประกาศให้คนว่าไงแถวแถบบ้านเฮาติดโควิดหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานเฮาบ่ติดเดี๋ยวคน
เออเดี๋ยวที่มันทั้งหมดไปติดนะมู
บ่ติด
เออ
ย้อนหยัง
ยอดเราขาวอย่างเดียว
โอ้เป็นหนูเขา
น้ำเลี้ย
ทำเล่
บอกไหม บอกไหม
ก็เล่นแตร
เออ เอา ไปลงไปวัน
มันบ่เป็นเว้ย
โอ้บ่บ่วันเนาะเศร้าวันแล้ว
เอ้า
เนี่ย
ไอ้คน
ไอ้คนอีกแล้ว
ไอ้คนเนาะ
งอแงอีกแล้ว
ไอ้คน
ลุงไปงอลุงเนาะงอลุง
ลงลงมา
ไป
ไปวันไหนไปเดี๋ยวลงมากัน
ไอ้คนเนาะ
เออ เออ
วันเนี่ยไอ้คนเหรอ่
แม งเลยเรื่องอะไร
มาไง
เขียนงอนแล้ว
เกลียดแรกอ่ะ
งอนคือภาษาวเดียวเลย
งงแงงงี้เหรอ
เดี๋ยว นี่เขาอย่างก็ลือตัวเนาะไปลงไปลือเลย
ต่อ
ลือเลยลือขึ้นเบิดเอาไอ้เอาชุเอาเอาดึกขึ้นฟังได้เลยบ่
ได้
เอาขึ้นได้กูเห็นแล้วเอาขึ้นอยู่หรอกเออ
ก็เล่นแต่
ก็เล่นแต่เออไป
โอ้ยน้ำเย็นเลยวะ
เย็นนะเอา ไว้รุ่นของหอมบ่อยเลยเขาว่าเลย มึงก็เอามือเจ็บขืน
เอา
เอาขึ้นทุกอันเลยมันวานยากเออเสียตีมันที่วานยากลองน้อยกูเอาเสียตียัดเตาเผาถ่านอยู่นี่กูศูนย์
หลาไว้เดียวอยู่
เอียง ไปเลี้ยงเนาะเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไหน
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แม่หนักอากาศหนักเลยไป ขี้มากวะนะ ว่าอะไรในพื้นที่สีเขียวเขียวครับนี่
ยาวเลยเหรอ
เขียวเขียวครับ นี่ครับทีมงานวัยรุ่นกระโปรงนะแต่ละมือแต่ละวัน
อืมไม่อยากงานหรอก
<laughs> มีงานหรอกครับ
ไม่อยากงาน
สแต็ก น้ำแร่แล้วก็นี่แหละ หาแนวกิน มันมีการเข้ามามั่วสุมมันมีมีแต่สุมแล้วค่อยมั่ว
ไม่มีหมวกผมครับมีแต่หมวกจูด
กูบอกให้มึงเหลือไม่เก็บผักบุ้งพอแล้วบ้างผักบุ้ง
โอ้ยต้นไม้นี่
โอ้ยอยู่หันกระไรอยู่ก็เอาแบ่งเอาแค่คืนนึงก็ได้ครับหัวหน้าครับ
เรียกตาป้าอยู่จังบ่
อ๋อเรื่องจะไปอยู่เด้
นี่มันมีดิ
เสียงเสียงดังมาเลยเฮาไอ้งานบุญเพิ่นอยู่ตอนหน้าครับไอ้พูดอายุคำไอ้คอกหมูสังกะสีนี่ไปเพิ่นทำบุญครับ
ไปเนียนความแหลกเพิ่นเนาะ
เสียงดังมาได้ครับ
เนียนแปลความแหลกเพิ่นเนาะ
แอมแปะน้ำแร่เพิ่น
เออ
เฮาก็พอมีเงินซื้อ
ไปเอาแปลความแหลกเพิ่น
เฮาพอมีเงินซื้ออยู่น้ำแร่ก็ได้เฮาบ่ได้จนขนาดนั้นดอก
สื่อบ่แซ่บซ้ำแอมแปลดอกไอ้
แม่นบ่
แม่น
แม่นประหยัดขึ้นเฮากัน
สื่อบ่แซ่บซ้ำแอมแปลดอก
ฮะ
ก่อนแสบทางซ้ายก่อน
ใช้ใช้ตอด
เออ
ก่อนอย่างเดียว
ฮะ ไม่ยัง
เอามันจังลูก
มาวัน
ไม่ยัง เนี่ยก่อน ยกลำแรกวะเนี่ยโบกนึงอ่ะ
ยังต้องยกกันจ้ะเห็นสิพันกันนะ
ไปลงมา โอ้ยอันนี้แปดโมงครับนี่ยังขนาดนี้
เอาเลย
ทอดเที่ยงนี่เบิ่งว่าไหนได้เสียตีนี่
ตำรวจเพื่อนเองเนี่ยมาเห็นไหม
ยัง
ปลาวะเข้าถึงปลาวะ
ออกมาเร็ว
เดี๋ยวเอาจอขึ้นอยู่ เออเออเออ
เอาจอกขึ้นไป
เออเออเออ
ปกติเห็นป่ะปกติเก็บพวกกูเดียว
แยกน้ำปลาด้วยนี่แยกว่า
ไอ้เก็บไปแลกเอาไปแลกน้ำแร่
ไปปลาผมเล่นนะ
ทุนทุนเท่าเอที่ฝากเพิ่นไอ้เบิ้งแนวบอกเพิ่นไอ้กดไอ้ติดตามแน่ผู้เฒ่าเพิ่นนี่เราเปลี่ยน
ตอนคลิปนี้จะเอาไปเนี่ย
บ่คลิปเฮาแม่อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตก
เฮ้ย
คลิปเฮาไหม
แล้วตอนคลิปนี้จะเอาตอนคลิปนี้กันจะเอาไปเฮ็ดเฮ็ดสปีดแล้วเด้อ
เนี่ยเออ
อันนี้สบายใจ บริเผาน้ำ
บ่บ่เฮ็ดดอกบ่เฮ็ดดอกหางเนี่ย
ยานเผาน้ำบัวบ้านเอาไปเฮ็ดสปีดเอาไปไม่ได้เผาเนี่ย
เอ้ยตอนนี้ท่าน YouTube ให้เฮาลงคลิปยาวเราพันไอ้ไปหาสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ให้พัน
ท่านปูร้อนไหม
บ่ทันในโปรแต่ว่าพันพันโน
ท่านไง ท่านปูวะท่านโนกันท่านปูวะ
เป็นว่าจะแตกเลย ให้เพิ่นให้ลงเขาลงคลิปยาวแล้วไอ้
เออโอ้ป่า
เออ แต่ว่ามันมีคนคอมเมนต์เนี่ยครับติดตามผู้เฒ่าที่เราเป็น
ไอตีมาไอตีเขาอยากงามตัวต้มไรปลาเขาอันนี้
ได้ยินว่า บักวันเฟอร์เร
ครับผม
ฝากให้เพิ่นในกดคอมเมนต์นำว่ามักแบบใดเนี่ยฝากเพิ่นเนี่ย
ฝากกดคอมเมนต์กดติดตาม
เออพี่
กดซับสไครต์ได้ไหมเนี่ยครับ
เออใบบุหูค่ามาต้องครับเออ
เติมข้าวต้องครับตะไคร้อย่างเดียว
เนี่ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะครับเดี๋ยวไอ้ ขอหยัดเอียงก่อน
อีกเยอะ
เอออีกเยอะเดี๋ยวอีกเยอะ ขอหยัดเอาไอ้นี่ขึ้นก่อนนะครับไม่ไหวแล้วครับ
แต่
หลายแห้ง เอียง พี่แท้ แม
ตามแหอยู่
่ เสียตี
ตามบ้านแห
ถามว่าเนี่ย
เออ
อืมเดี๋ยวเตี้ย
ก็เล่น
มึงสเต็ปลิ้นเนี่ย ธรรมดาใช่ปะ
เสียตีนิดนึง
เอาเลยเอามาเลย
ยังไม่ยังไม่ยัง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ยัง
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
เอาเลย
เอาเอาเอามาเอามาเลย
เอา
เออ
นี่ที่เด็ดครับนี่ ถือว่าตัวป่ะล่ะ
เอาเอามาเลย
มีมีมันต้องมีล่ะ นี่เดียว แม
โอ้ย
่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ง เต็มเหียยะ
มันยอดมาก
ยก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 ขึ้นเนอะยกบ้าง โอ้ย คัก ไอ้สองบาทกับพ่อเข้าเลย
โอ้ตายโอ้ตาย โอ้
โอ้โทษโทษพ่อโคก
มันตำทางหน้าปะว่าอะไรกันตำทางหน้า
ไปนอนไปมันไม่ประโยชน์เราเมื่อนี่
อืม
สภาพนี้
ขอโทษกูไปก่อนบ้านแหเลยนะ
เนี่ย
อืม
นี่เอาที่เอาไว้นี่
โอ้
เอาไว้นี่
บอกแล้วคนไหนจะมัน
นี่ครับ
บ้านต้องสารเออ
เอาไปเก็บเองเอาไปเก็บเองเนาะ
คุณละครับ โอ้สุดยอดนะคุณละ จากตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว
เออเมื่อไร
หกตัว
โอ้ฝีมือเอาเถอะไปฝีมือ
เฮ้ย เฮ้ยหิววะ ไผวันไผวัน บอกไว้ตะตะกล่องว่านเนี่ย
ฮะ แต่แต่กล่องแต่กล่องคนวัน
เออเสี้ยนกันเนาะ
โอ้สุดยอดเลย
ไม่อยากโซ่ฝีมือเสียนนะ
Two hours later.
Okay, are you ready?
While I'm in there, we tell them on the throne, locking it just like that.
Two hours later.
เอ้พูด
ใส่บ่ได้เลย
นะ
ใส่ใส่บ้านบ้านถึง
อ้วนเอาพอลุงไปนอนไหม
เอาเดี๋ยวไปเขาต้องอีก
เอาซอยเอาซอยนะเอาซอยนะ
ไง อะ
เอาใส่ซอยนะ
มีอยากเลยอยากไงน้องเคยเลยอยากน้องเคยเขาเรียก
เอาใส่ซอยนะ หาได้ปะ
เอา
ตาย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 
เออถอดใส่วะ
ตายตายเออโอเค
เอา
โชว์เต็มเอล นี่ บุ้ย ได้หลายแล้วครับที่กลับบ้านนะครับเต็มมือคู่ นี่ปลานิ่น นี่พอลุงครับไอ้น้องเคยครับพี่คือเก่าเลย เห็นไหมเห็นยัง กลับบ้านไป
อืมกลับบ้าน
ไปเฮ้ย บักเฟอรี่ลุก
เอาแหด้วย
เอาพอลุงกลับบ้านน้ำหน่อย
เอาแหเอาแหนะ
พอลูกอีก
เอาแหนะ
ไปครับเจอกันผลในบ้านครับผม
เอาเอาแหเอาแหมา
Let's go
ขอท้ายไปขอท้ายไป
เฮ้ย นี่ครับเอา เขย่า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 เห็นนะขอเอาเถอะ เอาลงเออเออ มาพ่อทำไหนอีก หมดแดง หมดแดงกันถือนี้ถือนี้ออกไอ้คนเอาเฮ้เออ
ปอพี่คอย ตัวสมเลยสั่งอะไรอยู่
ตาย
นางเหนียว
กันกันหมดแดงได้
นางเหนียว
เห็นไหม
พวกไล่เต็มตัวนี่ว่ายังไง
เบื้องไรเต็มตัวอยู่นี่นางเหนียว
เออ
ของดีจริงๆ
ไป
มึงได้โหลดเต็มตัวอยู่นี่
ไอ้ผมครับไอ้ผม
เดี๋ยว ต่อไปก็เป็นรายการฝักนะครับ
พ่อวะนี่
เอาไม้ไฟไว้เห็นยังนี่
เอาไปเสียบหัวปลาปิ้งครับ
มาแม่นดอกเบิ่งหูด้วยเบิ่งหูกูตรวจหูด้วย
โอ้ย อ๋อพ่อเสียวผมมีหู้เลยนี่
บ่มีไหนคือหูใหญ่อยู่น่ะเอาเบิ่งฟังเนี่ย
ใส่นี่ พูนต้นพุ่นอันนี้หูมันไผ่ตันเนี่ยนะ
ตอนไหนมันเงี้ยไหนครับเนี่ยยังมาตัวกู
โอ้ยเอาไปทั่วไหน
มาที่นี่เป็นแง่มันนี่เป็นแง่
เออ
แง่นี่เป็นแง่พูดพูดพูดว่าไม่อัน
เห็นไหม
ใส่ได้เจ้าน้องไอ้เนี่ย
พูดว่าดี นี่ว่าไม่แง่
เห็นไหม
ไม่แง่
มึงนี่เลี้ยวมากนะมึง
มันเป็นการแสดงครับจะกินอะไรเนี่ย
มันเป็นการแสดง
การแสดง
เออ
อันนี้ให้ในห้อง
ไป
นี่ให้ในห้อง
โอ้ตายกู
ไปห้อง
ไป let's go เปลี่ยน
ง่ายเต็มตัวเลยไม่ได้มากัดดอก
อืม
หวนไปเคลียร์ขึ้น อืม
อย่ามาไก่เนี่ย
เอา
นี่
โอ้ยซอยหนีไหม
คือยังไงหลอกไงดอก
เอาซอยหนีไม่เอา
ไม่ง่อย
เอาโอ้ยดี
เอาเอาเอาหลอดเออเอาเอานี่เนี้ยหูเนี่ยเอาไม้เนี้ยหูนี่ไม้เนี้ยหูไม้เนี่ยดิ
โอ้โห ว้าวเอากินแล้วโอ้ยอยู่แล้ว
เอาดิโอ้ยหาน้องว่าผิดแล้วสัวเงินไหล
เอาผีเขาเนี่ยเต็มว่าข้างตัวมันใส่อยู่ดิ
ไปข้างตอน
นี่ไม่ยังไงครับนี่ยังไงครับอย่างงนี่
เอาข้างตอนหางนกแล้วนะ
ลงจังเลยนี่นี่
หางนก
เออขึ้นไปโหลดจะมาเสียของอยู่ตั้งแห้งเลย
นกไหน
ทั้งลงในไปทั้งตัวหักเหนียวไม่ใส่อยู่เลย
เออ
ได้เต็มตัวอย่างนี้
อยากจังดิ
เออให้เป็นตัวของอกแล้วก็
เดี๋ยวไก่นะนี่ไก่ด้วย
ไป เดี๋ยวเอาขึ้นดีไหม เดี๋ยวทั้งมาแดงกว่านี้เนาะ
นี่มันเหลี่ยมแต่ดีเด้อ
เล่นเตร
ใช่ ได้
กวนตีนขมับแม่ง
เนี่ย
เดี๋ยวหนึ่งแม่ให้หน่อยเอาป่ะนี่
เอาเบิด
เอาเอาไปสั้นเอา
วันโอ้ยเร็วเร็วเร็ว
โอ้เป็นไงยังกินทั้ง
ข้างเสียวะ
เอายี่สิบเลย
เอาเบียร์ข้างเสีย
พูดอะไรพูดอะไรไปอีกโอ้ยจะไปพูดอะไรบ่อยไปไม่หรอก
ห้างห้างกวนอยู่ไกลนี่อีก
เห็นปะ
เออห้างกวนไกลนี่
นี่ห้างเนี่ยห้างนี้คือพ่อได้เลย ห้างนี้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 นี่นี่
เอา
วันวัน เอาไปใส่เดี๋ยว
เร็ว นี่คือจะอยาก
โจยังเดียวนะโอเคได้ไปยัง
โอ้ครับ พูดกัน พูดกัน เอ้ยพูดกัน เอาคนเขย่าเขย่าแม่เขย่าเออ นะ
ตอนนั้นก็
เออ
ก็สาม
นี่อ่ะที่เรียนเห็นว่าอะไรเออ ที่เรียน เกือบตายกันเด็กกัน ไป ไปฟังเข้าไปเลย เฮ้ยอันตรายเลยอันตรายอันตรายอะไรอะไร ครับผม
เบียร์เลี้ยวกูละเคยมา
อ้วนมาอยู่หรออ้วน
นี่การนี้ยังให้การมันตรงยังนี่
นี่ลมบ่อย แม่นวะ
ยัง
เฮซุกเราเคยมาวะ
งาน
มือ คัก
ให้มาติ
ตายยากเลย แม่นแม่น
โอ้ยสามแล้วโอ้ยไปแล้ว
ไปเดินไอ้กระท่อมให้เพื่อน เพื่อนสร้างกระท่อมยังก็สามสิบใบ
กูบอกไปกลุ่มเป็นไงดิ
นี่ครับ เพื่อนใบกุ้งใบใบกล้วยให้ไงจ้ะ ผักครับต่อไปไก่ทำการคั่นแล้วก็ปรุง ได้เลย อืม เอาฝักข้อไก่ไปน้ำเลย
อืมใส่กันโหลด
อืม อืมเอาเอาเอา ฝีมือซอยทีทีซอยที พอลุงไม่ใส่พอลุงมึงอ่ะ
สงสัยน้องเราอะ
นอกเราแล้ว
เออ
เม เบื่อนพอลุงเด้อบอกก่อนนะกูไปเด้อ
ดีกันพลุงอีก
เออพอลุงมึงเนาะ
อย่าไอคนมันนะอย่าไอคนมันนะ
ได้ยัง เอาสติกเกอร์โอ้ยคันสติกเกอร์สติกเกอร์ออกว่ะเอ้า ไกลไหมคือมึนเหรอ
สับใส่กันเนาะ ใกล้ไปไหนเงี้ยมึงเนี่ย
เออเนาะเด้อ พอลุงมึงอ่ะไม่ได้กินเขายากเลยตื่นขึ้นมา
อืม
น้องเขยเป็นเสียงเป็นน้องเขยกูอ่ะ
ยางไปเลย <laughs> เอาไปด้วยเฮีย
เอา
เครียดเครียดดีนะสู
เอาเขาคอมเมนต์วางเด้ เขาคอมเมนต์ในแล้วอีหยังแล้วแต่อีหยังอีหยัง
ยังอีกบาท
เอาไปอ่านเบิ่งคอมเมนต์น่ะเขาวางไหน
เอาไปอีก
เขาบ่ด่าเขาว่าแล้วแต่อีหยังก็ ได้อ่านบ่
บอกไปอันนี้กัน
อ่านไปอ่าน
เวลาดอกเข้ามานี่
อืมต้องมีใจดิ
เขาไม่ใจเลย
มีบ่ใจมีบ่
มีเออ
มีบ่ใจอ่ะ
เออ ฝากไปถึงเขาเนี่ยฝากวางไหน
อืมขนาดฟักไว้ทำนี่สดใสไว้ทำไหน
ไป
เราถือสารเนี่ยบอกไปซื้อๆดิ
เฮ้ย
มึงถึงซื้อมาหาเนี่ย
นี่ครับ หลายครับต้มใช้ต้มอันนี้ไว้ใส่ต้ม ต้มนุ่มนุ่มบอย
มึงเคียงเลยนี่ นี่เสียพัด
นะครับ
แดงน้ำแดงน้ำแดงครึ่งเม็ด
เอ้ยคัก
โอ้พระเจ้าจอร์จ
โอ้เสียงไงโยกเยกเยกอยู่
มันยอดมาก
มักเขาดีวะเนี่ยเอาดีเขามักเลยนะ
บอกเลย
โอ้ยมันยังไงนะโอ้
บอกกระบอกพันกล้องไงกระบอกพัน
เลย
มันยังไงนะโอ้
กล้องที
บอกเลยอย่างยัง
ยไอ้คนมันไอ้คนบ่
กายให้ยังพี่น้องคนก็มักเบิดเนาะ
หาการกูบอกกันเมื่อซุมือนี่บอกเลย
โอ
เออเดี๋ยวนี้มึงไงว่าหักแท้ว่าจริงใจนะ
้ยเนาะ
บอกเลยบอกเลยบอกเลย
เออเสียตีก็รับเป็นน้องเคยเหรอ
เดี๋ยวอยากแล้วแม่
เสียตีรับเป็นน้องเคยเหรอ
เออ
โอ้ยยังไงนะ
ก็เองเหี้ย
ตาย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 
เออ
ไอ้คนบ่กูไอ้คนบ่
ไอ้เหี้ย
ใหญ่นี่ว่ะ
มึงมาจริงใจเลยมึงบอกว่าชื่อนี่
ใจอยู่
เออ
จริงใจโยกับบอกหักเขาตี
โอ้ ไหลไปหนาวเท่าเดียวเนี่ย
เอา คนมันหักกันเนาะบ่เนี่ยมึงคาดได้อายหิมึงบ่ได้เขาดอก
โอ้ตายตาย
อืม หักที่ไปก็บอกว่าหักเขาว่าหักกันแล้วแต่เหรออืม
ก็ว่าท่าน
เอ้า ก็เล่นแต่
เล่นเตะ
เออได้ครับเสียตีว่า
อืมพี่เล่นเตะ
เดี๋ยวพอลุงวางเนี่ย
ผมลุงแม่ป่า
น่ะ
เอา
เอาลำเลียนี่กัน
ป๊าด
บอกมากินมากินบอกกล่องกินรถ
มันใหญ่เบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งเบิ่งเบิ่งลำเลียพวกนี้เบิ่งเห็นล่ะบ่เห็น ไม่
ห้องอู้
<laughs> นี่ล่ะ งัวพอลุงก็หลายทีทีหน้าทีให้ก็หลาย นี่ยังไปอ่ะ
เอาไว้ไว้
เอาอะไรอีก
ทำเด็ด
เอาอะไรอีกบ้าหักไหนเขาว่าเขาว่ายังวะเขาคอมเมนต์ว่ามึงมึงว่านไหมเอาตัวอย่างลงไหม เขาว่าแล้วแต่ไอ้ เลเลดี้ยังไง
บรู้ไอ้บรู้เพื่อน
เนี่ยแล้วแต่
ท่านอ่านอยู่
จำไม่ได้วะ เขามีใจเขาพิมพ์สิ
อืมมีใจอีก
อืม
อีกูไอ้คนเนี้ย
ไอ้ ไอ้คนเหียง ฮะเอาไหมไอ้คนเหียงก็จบ ไอ้คนเหียง
ฮะ
ไอ้คนเหียง ปั้นเลยปั้นที่นี่ มึงเห็นเป็นวะ
ป้าน้ำที่ไหนป้าน้ำที่นี่ปะ
เออปั้นมึงปั้นเป็นวะ
ฮะ
ปั้นเป็นวะปั้นขึ้นน้ำกระท่อมนะ มึงต้มกระท่อมมึงดูอยู่ ไงไปเดินได้กระท่อมกูบอกเอาไปกรุงไปว่าเสียกูมา
เสีย เสียงเดียวยี่มาไหนมาเดี๋ยวปลาไหม
เออ ยี่อะไรใหญ่น่ะปั้นเนี่ยเออมึงกับปั้นหน่อยก็นั้น
โอ้นี่แหละ
มันใหญ่โพดบ่ออก
ตายเลยวะ
เนี่ยเดินความผู้เฒ่ามึงนี่ หัวหลานมาเบิ่งด้วยมึงกับบ่หลานเนี่ยนะมึงคือหลุนคู่อ่ะ
หลานอยู่ เนาะเดี๋ยวสบายใจ
เออ ปั้นดีๆออกเห็นเบิดแห้งๆเลย อีก เอาแบบมีน้ำเลยอ่ะ
ว่ากัน
เออน้ำบ่เหลือของเดียเดี๋ยวกูเอาหลอดดูดมึงถ้าน้ำเดียมึงประมาณ มึงโดนแท้ บอกแท้ บอกเด้น น้องสาวเสียตีอยู่คุมกูเด้อกูบอกก่อนนะ
อ๋อดี มีคนครูเนาะหลายอย่างเนาะไปเอาไปเขียนออกมานี่
มึงอย่าได้ผมผมบอกให้บอกฮักได้
เอามีคนหักหมดเลย
ผมบอกให้บอกฮักได้
เอออ่ะ
เอาเลย
เอา
ฮักได้
เออ
เอาเลย
มึงเออมึงมาหักมีคนหักหลายเด้เอาที่เอาไหน
เอาเลย
โอ้ยเรื่องกันคือโอ้เรื่องเงินนะ
ไอ้เราพูดถึงเอา
เออนี่ผิดกันได้ตี
ไอ้เราพูดถึงเอาไอ้หักเอา
คือโอ้เรื่องเงินเอา
เออ
เออเอา
อีกเอาหักไปเลย
เออ
ไหนเอา
เออ
เอาไอ้หักไปเลย
เออว่าซื้อในใจนี่เมืองนาแหละนาล่าเลย
โอ้น่าได้อีก
นาล่าตัวเอออย่างคนหยาดดิ
อืมโอ้ยยังก็ยากอีก
เขามองเอียงอ่ะว่าเขามองแล้วตะยูไอ้มสามตอนนี้ยี่สิบแล้ว
เออตอนนี้กันหมุนเขามักอยู่
เมื่อนั้น เมื่อนั้นเดี๋ยวพ่อเขาปากก็ซื้อแล้วไปทัว
มึงหาว่าแก่ตัวเขาเรียก
เอาแก่ตัวอีก
งั้นตั้งสี่แหละมึง เขาได้ว่าเขาจริงใจเขาสิพร้อมเขาเปิดใจเขาสิ
เปิด
เขาจะหักเรามันก็ว่าเรียนๆเราหอ
โอ
บอกพี่เมีย้ไอ้ฮัก
ยเนาะ
เออ
เออนั่นพ่อเป็นมูกันมันโดนเหลือเขาหักเด้อบอกบอกพี่เมีย
เนี่ยอันนี้คลิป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 ต่อจากคลิปหันได้เลยครับ
อืม มีสาย
เปิดใจอ่ะ
สายว่าไปเลย
เนี่ยถ้าถ้าว่ามึงบอกหักแค่ถ้าว่าหักอีเลยกูพาไปเอาเฟซเขาเฟซเขามีวะขอเบอร์เลยเขาเฟซกระจอก
อืม อืม
เอาเบอร์โทรแบบสมัยเก่าเคยอินดี้
เดี๋ยวโทรหาเล่นวะ
เนี่ยโทรหาเลยต้องผ่านเฟซหนึ่งคันพิแมน
อ่านพิมพ์ดิปวดนิ้วนิ้วล็อกนิ้วล็อกพิมพ์ไม่ได้หรอก
แมนอยู่
บอกก่อนเด้อบอกก่อนเด้อบอกก่อนได้
เนี่ย
บอกก่อนนะ
เนี่ย
เกม
นุ่มบอยบอกก่อนเด้อบอกก่อนเด้อ
นุ่มบอย นุ่มบอยคำผัน
บอยเอาจานมาอีกอันเนี่ย อยู่เข็นมึงมานี่แหละเข็นมึงบอกให้ได้
เอาเขียนนี่ยังอีก
แต่ว่ามันก็เปียงหน่อยหนึ่งครับ
เดี๋ยวบอกนี่เมียฟังไงบอกนี่เขากับเป็นมุกกันมาโดนแล้ว
เนี่ย เนี่ย
เป็นผู้หญิงกันหน่อยไหม
เห็นไหม
เขาอันการคุยกันมาพูดกันมาโดนแล้วบอกได้ไหม
เฮ้ย ต่อขึ้นแล้ว
เด้อมันนี่
ว่าเนี่ยเนี่ยผู้หญิงอยู่ไหวคือว่าเนี่ยดีวะ
เขินไอซื้อนี่มากล้าบ้อกเขาแต่ว่าหักหักแบบหัวใจคือทะลุทะลักทะลุทะลัก
โอ
ฮักก็บอกเขาเลย
โว้มาแล้วมาเตี้ยไป ขอโทษ
ทะลุทะลักออกมาแล้วหัวใจคนเลยมันแบบ
คือโบเรื่องอื่นน่ะ
ได้ยิน ได้ยินไหนโอ้ยไอ้ ไอ้น้องเสียตีผู้มีผู้บ่าวมาจีบนี่ตาตีขึ้นเนาะศูนย์ศูนย์ให้เขาครับ
เจ้าโง่ตัวอะไรโอ้ยเหี้ยหรอก
เนี่ย อันนี้นอกกองให้แบบเพราะว่าหนากองมากาเว่าต้นไอ้เว่าไงมึงไม่ได้เมียดอกเว่าไงเขาเขาเปิดใจเรามึงบอกแบบนี้ มึงไม่ได้เขาว่าเป็นเมียดอก
ดี
หักเขาแต่ว่า มึงที่เป็นพระเอกว่าใช้ขี้มาคาวอ่ะแบบแอบหักนี่สิวะ
อืมเออ
มึงทักคันรถมึงทักคันรถมึงทักคันรถคันดีกันด้วย
อะไร
เขิน เขินแห้งเขินเราเขินได้บิดบิดไปแล้วแย่กันเลย
ตายกู
เนี่ย เราชอบกันเท่าแล้ว
อืมเปลี่ยนเรื่องก่อนเนี่ย
อืมหัวดอกค่อยไปไอพี่หนังใครมีสิมีเลี้ยงวัวต่อไปอีก
นี่ต่ออีก
งาน
บงบงต่อดอกเอาไว้สักมีละ
เฮ้ย ครับผมต่อไปก็สิปรุงนะครับ
ครับ
เสือว่าจะ
หิวเขาแล้วครับเศร้าๆเขาเที่ยงฮะได้กินอยู่
งานเนาะ
ตายเขาแล้ว
คิดจะนำเลยอะ
กินได้ทำอะไร
เสียตีไม่ใช่ก่อนพอลุงมึงอะ
สงสัยนอกว่ะ
น็อก
เออมี
<laughs> ครับผมต่อไปเป็นขั้นเป็นเอโอทุย
หาเขาวัน
ครับกินข้าวกันครับบานเนี่ย เอ้ามาใช่นี่ ตื่นแล้ววะ
มาตื่น
ไม่ เออ
ทำไงทำไง
คำไง
อืม
เอาผักกำเนี่ยคำไง
เย่
อ๋อพริกนี่
นะ
เอาลูกโดด
เป็นไงฝีมือ สุดยอด โอเคปิดคลิปนะ
เราไม่ไหวแล้วเขาหาเขาครับ
ถือว่าเต็ม <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับกินข้าวกันครับบ๊ายบาย ยกมือยกมือ เออ บายครับผม